วันนี้จะมาอวดไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ วาสนามังกรหยกค่ะ ปลูกไว้หลายต้นเลยนะคะ เรียกว่าเป็นสิบสิบต้นเลยค่ะ วาสนามังกรหยกนี่ใบเขาจะเขียวสดอย่างนี้ทั้งใบอ่อนและใบแก่นะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ที่ปลูกนี่คือวาสนามังกรหยก เป็นไม้ประดับที่เป็นมงคลนาม ปลูกไม้ประดับชนิดนี้ต้นวาสนานี่จะทำให้ มีวาสนาเนาะความเชื่อเนาะ อธิษฐานขออะไรก็จะสมหวังเป็นจริงได้ทุกอย่างไม่มีอุปสรรคใดๆ เรียกว่าสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาเลยทีเดียวค่ะ วันที่ปลูก ที่เป็นมงคลนะคะ ควรเป็นวันอังคารและเป็นผู้หญิงปลูกก็จะสำเร็จสมหวังค่ะ และจะมีวาสนาดีมีบารมีสุขกายสุขใจ สมปรารถนาจริงๆค่ะ เสริมบารมีให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขด้วยนะคะ เรียกว่า สมปรารถนาจริงๆค่ะ วาสนามังกรหยก 4-5 กระถางเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ เพราะต้องการให้เขา ฝั่งนี้จะเป็น ทางทิศ ตะวันตกของบ้าน ช่วงบ่ายนี่แดดจะร้อนมากค่ะ บริเวณนี้ก็เลยปลูกต้นวาสนา ให้เป็นแถวแบบนี้เลยค่ะ ปลูกในกระถางเนาะกระถางใหญ่ ก็ เวลาให้ปุ๋ยก็จะให้แบบ เป็นปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยเคมีก็คือสูตรเสมอสูตร15 15 15 นะคะ นานๆก็จะให้เขาทีค่ะ เขาเลี้ยงง่าย น้ำก็ 3-4 วันลดครั้งหนึ่งแต่ลดไม่เยอะนะคะ เขาอยู่ได้ทุกสภาพอากาศอยู่ได้ทั้ง แดด 100% และร่มลำไร แต่ถ้าอยู่ในร่มลำไรใบเขาก็จะเขียวสดใสสวยงามแวววาว ให้เราได้ ชื่นชมความงามเขา ปลูกต้นวาสนา เวลาเขาออกดอกนี่ออกเป็นช่อยาวเป็นฟุตเลยนะคะ ความยาวช่อเขา มากกว่าฟุตค่ะ มากกว่า 12 นิ้ว หอมตลบอบอวนไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยก็ว่าได้ค่ะ ต้นวาสนานี่เขาสูงได้เป็น8 เมตร 10 เมตรเลยนะคะถ้าเราปล่อยให้เขาสูงโดยธรรมชาติของเขาเนาะ วิธีการขยายพันธุ์ก็คือที่นิยมนะคะ เวลาเขามีลำต้นสูงใหญ่สูง เขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เวลาเขามีลำต้นสูง เราก็ตัดลำต้นเป็นท่อนๆ ท่อนละประมาณ 4-5 นิ้วก็ได้ค่ะเราจะได้ปริมาณเยอะเนาะก็ไปฝังดิน ก็ไปแทงปักลงดิน ให้เหลือให้ปักลงดินให้ลึกประมาณเข้าไปลงดินประมาณ3 นิ้ว เขาก็จะแทง ดินก็ให้ชุ่มน้ำพอประมาณนะคะอย่าให้เยอะเพราะไม่งั้นเขาจะเน่า เดือน ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ เขาจะแทง ต้นใหม่ขึ้นมา ในต้นหนึ่งที่เราปักเข้าไปท่อนหนึ่งที่เราปักลงไปนี่เขาจะแทงต้นใหม่ขึ้นมาหลายต้นเลยนะคะเราก็แยกปลูกได้เมื่อเขาโตได้สักระยะหนึ่งเนาะดูที่ความเหมาะสมเนาะ เราก็จะได้ต้นวาสนาต้นใหม่เพิ่ม เร็ว และการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งก็คือเมื่อเขาออกดอก ดอกแก่เต็มที่เขาก็จะติดลูกนะคะ ลูกเมื่อร่วงหล่นลงไปก็จะ แตก ออกงอกต้นใหม่ขึ้นมาเหมือนกันแต่วิธีนั้นไม่นิยมค่ะแล้วเขาก็จะเกิดยากมากขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Lunee channel ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ